สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่ายประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สิ่งที่ต้องจับตาเป็นพิเศษคือสถานการณ์ฝนในภาคใต้ค่ะ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นมาก ขอให้พี่น้องในพื้นที่ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในพื้นที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่ลุ่มควรเตรียมพร้อมรับมือไว้ด้วยค่ะ หันมาดูสถานการณ์ทางตอนบนของประเทศกันบ้างค่ะ ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้ประเทศตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงอย่างชัดเจน พร้อมกับมีลมแรง โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อุณหภูมิจะลดลงถึง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็ลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส เช่นกัน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้พร้อมรับมือกับอากาศที่หนาวเย็นลงนะคะ และที่สำคัญอีกเรื่องคือความเสี่ยงจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรง ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับชาวเรือและผู้ที่ต้องเดินทางในทะเล ช่วงนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ส่วนภาพรวมของภาคเหนือยังคงอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งเลยค่ะ และสุดท้ายเรื่องคุณภาพอากาศค่ะ เนื่องจากมีการระบายอากาศไม่ดี ทำให้ช่วงนี้บริเวณภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก หากต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่เหล่านี้ โปรดดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อีกแค่วันเดียวก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้ว แล้วเราก็มีข้อมูลที่ดูเผินๆ เหมือนจะธรรมดามากๆ แต่พอเจาะลึกเข้าไปแล้วเนี่ย กลับน่าทึ่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือพยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยาของไทย ซึ่งเป็นข้อมูลสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพอดีเลย
ครับผม
คือปกติเราอาจจะเปิดดูแค่ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ฝนจะตกไหม แต่ว่าวันนี้เป้าหมายของเราจะไปไกลกว่านั้นนิดนึงค่ะ เราจะมาลองเหมือนต่อจิ๊กซอว์กันดูว่าข้อมูลแค่หน้าเดียวเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวภาพใหญ่ของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วประเทศได้ยังไง โดยเฉพาะความขัดแย้งแบบสุดขั้วที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันนี่แหละค่ะ ที่น่าสนใจมาก
ใช่เลยครับ การมองพยากรณ์อากาศเหมือนการต่อจิ๊กซอว์นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าทุกตัวเลขทุกคำเตือนมันคือชิ้นส่วนของภาพที่ใหญ่กว่านั้นจริง ๆ ทั้งมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่เดินทางข้ามทวีปมาจากจีนเลยนะ กับอีกลูกหนึ่งคือลมมรสุมที่กำลังปั่นป่วนอยู่ในอ่าวไทย สองอย่างนี้ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน แต่จริง ๆ แล้วมันกำลังส่งผลกระทบต่อกัน แล้วก็สร้างภาพรวมของสภาพอากาศประเทศไทยในวันคริสต์มาสนี้ขึ้นมา ซึ่งวันนี้เราจะมาค่อยๆ ต่อภาพนั้นให้สมบูรณ์กันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ใหญ่แล้วก็เห็นชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือภาพความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ค่ะ ในรายงานบอกว่าประเทศไทยตอนบนอากาศจะเย็นลง แต่ในเวลาเดียวกันเลย ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เหมือนกับว่าประเทศไทยกำลังจะมีสองฤดูในวันเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ คนละเรื่องเลย
ขอเริ่มเจาะที่ประเทศไทยตอนบนก่อนนะคะ ข้อมูลบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและรอกใหม่จากจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ภาคอีสานอุณหภูมิลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางลด หนึ่งถึงสาม องศา ส่วนกรุงเทพก็จะเย็นลงสัก หนึ่งถึงสอง องศา พร้อมกับมีลมแรงขึ้น แต่ตรงนี้ค่ะมีคำเตือนหนึ่งที่อ่านแล้ว เอ๊ะสะดุดเลย ปกติหน้าหนาวเราจึงนึกถึงการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ แต่ในรายงานนี้กลับมีคำเตือนที่ดูสวนทางกับความรู้สึกเรามาก นั่นคือให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย เพราะอากาศแห้งและลมแรง เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือความสำคัญของการอ่านข้อมูลให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขอุณหภูมิจริง ๆ การเตือนเรื่องอัคคีภัยคู่กับอากาศหนาวเนี่ย มันสะท้อนการมองความเสี่ยงแบบครบวงจรเลยนะ คือมันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยครับ เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเนี่ย มันเป็นอากาศที่แห้งมาก ความชื้นสัมผัสในอากาศจะลดลงฮวบฮาบเลย ทุกอย่างรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้ง กองหญ้า หรือแม้แต่วัสดุในบ้านเราอย่างผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ไม้ มันจะสูญเสียความชื้น แล้วก็กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่พร้อมจะติดไฟได้ง่ายมากครับ
อ่า นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาหน้าหนาวแล้วผิวเราจะแห้งเป็นพิเศษ หรือเกิดไฟฟ้าสถิตง่ายขึ้น ของรอบตัวก็คงเป็นเหมือนกัน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วพอมีปัจจัยที่ สอง เข้ามาเสริมก็คือลมแรง คราวนี้เรื่องจะยิ่งอันตรายขึ้นไปอีก เพราะถ้าเกิดประกายไฟขึ้นมาแม้เพียงเล็กน้อย ในสภาวะที่ทุกอย่างแห้งกรอบแบบนี้ ไฟจะลุกลามเร็วมากอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย ลมจะทำหน้าที่เหมือนพัดลมยักษ์ที่โหมกระพือให้ไฟขยายวงกว้าง แล้วก็ควบคุมได้ยากมาก นี่คือผลกระทบลูกโซ่ที่อันตรายมาก ซึ่งกรมอุตุมองเห็นแล้วก็หยิบยกขึ้นมาเตือนไว้ ถือเป็นการพยากรณ์ความเสี่ยง ไม่ใช่แค่พยากรณ์อากาศครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เราได้จิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่หนาวและแห้งทางตอนบนมาแล้ว ตอนนี้เรามาดูจิ๊กซอว์อีกชิ้นที่ดูเหมือนจะมาจากคนละกล่องกันเลย นั่นคือสถานการณ์ที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ที่นี่ตรงกันข้ามทุกอย่างเลย สาเหตุก็มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย โดยในประกาศระบุชื่อจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ คือพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส พร้อมคำเตือนเรื่องน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
ถ้าเราเอาจิ๊กซอว์สองชิ้นนี้มาวางข้างกันนะ จะเริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้นครับ นี่คือลักษณะเฉพาะตัวของภูมิอากาศไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวเลย มันคือการปะทะกันของสองระบบอากาศมวลยักษ์ ระบบแรกคือความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นและแห้งที่หนัก แล้วก็จมตัวลงมาจากทางเหนือ ส่วนอีกระบบคือลมมรสุมที่พัดพาเอาความชื้นมหาศาลจากทะเลขึ้นมาทางใต้ ทีนี้พอพลังของความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้อากาศเย็นลงนะ แต่มันยังไปบีบและอัดให้ลมมรสุมทางใต้มีความรุนแรงและเข้มข้นมากขึ้นทำให้พลังงานไปกระจุกตัวอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง เกิดเป็นเมฆฝนหนาแน่น แล้วก็ฝนตกหนักอย่างที่พยากรณ์ไว้เลยครับ
โอ้โห เหมือนกับว่าพลังงานที่กดลงมาทางเหนือมันไปสร้างแรงปะทะจนเกิดเรื่องใหญ่ที่ทางใต้แทน กลายเป็นว่าข้างบนหนาวแห้งเสี่ยงไฟไหม้ แต่ข้างล่างชุ่มแฉะเสี่ยงน้ำท่วมในวันเดียวกันเลย ทีนี้เราลองมาเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละภาคกันดีกว่าค่ะ เพราะคิดว่ามันมีความน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมาก อย่างภาคเหนือที่บอกว่าอากาศจะเย็นมีหมอกในตอนเช้า แต่จุดที่คิดว่าน่าทึ่งมากคือบนยอดดอยค่ะ ในรายงานระบุชัดเจนเลยว่า อากาศจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปถึง สี่ องศาเซลเซียส และที่สำคัญคือมีการพยากรณ์ถึงน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วย
ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือที่ทางเหนือเขาเรียกว่าเหมยขาบเนี่ย เป็นตัวชี้วัดความหนาวเย็นที่ชัดเจนมากนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ อุณหภูมิบนยอดหญ้าหรือพื้นผิววัตถุต้องลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง หรือศูนย์องศาเซลเซียส ไอน้ำในอากาศที่อยู่ใกล้ ๆ ถึงจะเปลี่ยนสถานะเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้เลย การที่แบบจำลองสภาพอากาศสมัยนี้ สามารถพยากรณ์ปรากฏการณ์ที่ละเอียด แล้วก็เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่มากๆ แบบนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการพยากรณ์อย่างมหาศาลเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การบอกว่าหนาว แต่บอกได้ละเอียดถึงขั้นที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำบนยอดหญ้าได้เลยทีเดียว
ละเอียดจนน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วความแม่นยำระดับนี้มันส่งผลดีต่อเรื่องอื่น ๆ นอกเหนือแค่การเตรียมเสื้อกันหนาวไหมคะ เช่น การท่องเที่ยวอะไรแบบนี้
แน่นอนเลยครับ การพยากรณ์ว่าจะเกิดเหมยขาบได้นี่ เป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในภาคเหนือเลยนะครับ เพราะนักท่องเที่ยวจำนวนมากตั้งใจเดินทางไปยอดดอยเพื่อชมปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะเลย การพยากรณ์ที่แม่นยำช่วยให้ทั้งผู้ประกอบการ และก็นักท่องเที่ยววางแผนได้ง่ายขึ้น สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอย่างมหาศาลเลย นี่มันตัวอย่างที่ดีมากเลยว่า ข้อมูลวิทยาศาสตร์สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไร
เห็นภาพเลยคะ ทีนี้ขอข้ามฟากไปดูความซับซ้อนของภาคใต้กันบ้าง ตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจมาก คือความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก ในรายงานบอกว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะโดนผลกระทบเต็มๆ มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนัก คลื่นในทะเลก็สูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงกว่า สอง เมตรอีก แต่พอพลิกไปดูภาคใต้ฝั่งตะวันตก กลับกลายเป็นว่ามีฝนแค่ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่แค่ที่ตรังกับสตูลเท่านั้นเอง มีหน้าล่ะคะ เวลาเพื่อนที่อยู่ภูเก็ตบอกว่าแดดเปรี้ยง แต่เพื่อนที่อยู่สงขลากลับบอกว่าฝนตกหนัก มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ทั้งที่อยู่ภาคใต้เหมือนกัน ทำไมมันต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้คะ
คำตอบมันซ่อนอยู่ในภูมิศาสตร์ของประเทศไทย แล้วก็ทิศทางลมครับ สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือ ทิศทางของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ชื่อก็บอกชัดเจนว่า ลมพัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ลมนี้จะหอบเอาไอน้ำและความชื้นจากอ่าวไทย พุ่งเข้าปะทะกับชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออกโดยตรงทำให้เกิดการยกตัวของอากาศ สร้างเมฆและฝนตกหนักในบริเวณนั้น แต่เมื่อลมก้อนเดียวกันนี้จะพัดข้ามแผ่นดินไปทางฝั่งตะวันตก มันต้องเจอกับปราการธรรมชาติขนาดใหญ่ครับ นั่นคือแนวเทือกเขาสันกลาคีรี และเทือกเขาตะนาวศรีที่ทอดยาวเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของภาคใต้เลยครับ
เหมือนเป็นกำแพงยักษ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นกำแพงธรรมชาติเลย เทือกเขานี้จะบังคับให้ลมที่ชื้นต้องลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พออากาศลอยสูงขึ้น มันก็จะเย็นลงแล้วก็ควบแน่น ปล่อยความชื้นออกมาเป็นฝนจนเกือบหมดที่ฝั่งตะวันออก พอข้ามสันเขาไปถึงฝั่งตะวันตก ลมก็จะกลายเป็นลมที่แห้งและอุ่น แถมยังจมตัวลงอีกทำให้ท้องฟ้าโปร่งใส ปรากฏการณ์นี้ในทางภูมิศาสตร์ เราเรียกว่า เขตเงาฝนหรือ Rain Shadow ครับ มันคือเหตุผลที่ทำให้สภาพอากาศของภาคใต้สองฝั่งทะเลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในช่วงฤดูมรสุมนี้เลย
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ แล้วปรากฏการณ์เขตเงาฝนนี่มันเป็นแบบนี้ถาวรเลยไหมคะ หรือว่ามีช่วงเวลาที่ลมเปลี่ยนทิศแล้วทำให้ฝั่งตะวันตก กลับมาฝนตกหนักกว่าฝั่งตะวันออกบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ มันไม่ถาวรครับ เพราะประเทศไทยเรามีมรสุมสองลูก พอเข้าสู่ช่วงกลางปี ประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ทิศทางลมจะเปลี่ยนกลับด้านเลย กลายเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งคราวนี้ลมจะพัดเอาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้าปะทะฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันแทน ตอนนั้นแหละครับที่สถานการณ์จะสลับกันอย่างสิ้นเชิง จังหวัดอย่างระนอง พังงา ภูเก็ต จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัว ขณะที่ฝั่งอ่าวไทยจะกลายเป็นเขตเงาฝนแทน ทำให้เกาะสมุยหรือเกาะพะงันมีฝนน้อยกว่า แล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยว นี่คือความมหัศจรรย์ของพลวัตทางภูมิอากาศครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอเข้าใจแบบนี้แล้วทำให้การวางแผนเที่ยวในอนาคตง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอเราพูดถึงมวลอากาศเย็นที่กดลงมาทางตอนบน ก็นึกถึงอีกเรื่องที่มักจะมาเป็นแพ็คคู่กันเสมอเลย คือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพ ซึ่งในรายงานก็พูดถึงพอดีเป๊ะเลยค่ะว่า บริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก โดยให้เหตุผลว่ามีการระบายอากาศไม่ดี แสดงว่ามันคือตัวการเดียวกันใช่ไหมคะ
ตัวการเดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่พอเอามาต่อแล้ว จะทำให้เห็นภาพผลกระทบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย อากาศเย็นจะมีความหนาแน่นสูงกว่าอากาศร้อน แล้วก็จะจมตัวลง เมื่อมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่กรุงเทพ มันจะกดทับอากาศที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งอุ่นกว่าเอาไว้ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าอากาศนิ่ง หรือ temperature inversion เราอาจจะจินตนาการง่าย ๆ ว่ามันเหมือนมีฝาชีโปร่งใสที่มองไม่เห็นมาครอบเมืองเอาไว้
ฝาชีที่มองไม่เห็นเป็นภาพที่ชัดมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วฝุ่นละอองหรือมลพิษที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆ ในเมือง ไม่ว่าจะเป็นการจราจร โรงงาน หรือการเผาชีวมวล แทนที่มันจะลอยตัวสูงขึ้นไป แล้วถูกลมพัดกระจายออกไป มันกลับถูกฝาชีนี้กักเอาไว้ให้วนเวียนสะสมตัวอยู่ใกล้พื้นผิว ในระดับความสูงที่เราหายใจเข้าไปพอดี นี่คือความย้อนแย้งที่น่าเศร้าของฤดูหนาวในเมืองใหญ่ครับ อากาศที่เย็นสบายที่เราชอบกัน แท้จริงแล้ว คือตัวการสำคัญที่สร้างสภาวะเอื้อต่อการสะสมฝุ่นพิษ อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง
กลายเป็นว่าความสุขสบายจากอากาศเย็นต้องแลกมากับความเสี่ยงด้านสุขภาพจากฝุ่น เป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นที่ทำให้ภาพสมบูรณ์ขึ้นจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ จากฝุ่นบนบกเรากลับมาดูที่ทะเลทางใต้กันอีกสักนิด นอกจากเรื่องฝนแล้วในรายงานยังเตือนเรื่องคลื่นลมในทะเลอย่างเฉพาะเจาะจงมาก โดยบอกให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และขีดเส้นใต้เลยนะคะว่า ให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทำไมต้องเน้นย้ำบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเป็นพิเศษขนาดนั้นคะ
คำเตือนนี้สำคัญและมองข้ามไม่ได้เลยครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในทะเล เพราะบริเวณที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าลมหัวกุดเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ฝนที่ตกหนักหรือคลื่นที่สูงตามปกติ แต่มันมักจะมาพร้อมกับปรากฏการณ์ที่อันตรายและคาดเดายากมากที่เรียกว่า ลมกระโชกแรงหรือ squall ผมเคยคุยกับชาวประมง เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในทะเลไม่ใช่คลื่นลูกใหญ่ ๆ ที่เห็นมาแต่ไกลนะ แต่คือลมกระโชกที่มาพร้อมกับเมฆฝนดำๆที่ก่อตัวขึ้นในไม่กี่นาที เพราะมันสามารถเปลี่ยนทะเลที่เคยสงบให้กลายเป็นโซนอันตรายได้ในพริบตาเลย
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
รุนแรงมากครับ ลมกระโชกนี้สามารถทำให้ความสูงของคลื่นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จาก หนึ่งถึงสอง เมตร กลายเป็น สามถึงสี่ เมตร ได้ภายในไม่กี่นาที และทิศทางลมก็แปรปรวนมาก ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งโดยเฉพาะกับเรือเล็ก การที่กรมอุตุนิยมพยากรณ์โดยระบุเงื่อนไขนี้ไว้ด้วย แสดงว่าเขาไม่ได้บอกแค่ความสูงของคลื่นโดยเฉลี่ยในภาพรวม แต่กำลังชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงเฉพาะจุดที่มีความรุนแรงและฉับพลัน ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีค่าต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวเรืออย่างมหาศาลเลยครับ
พอเรามาค่อยๆ แกะดูทีละประเด็นแบบนี้แล้วน่าทึ่งมากเลยนะคะ จากข้อมูลพยากรณ์อากาศแค่หน้าเดียว พอเราเอาจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกัน จากตอนแรกที่เห็นแค่ความขัดแย้งระหว่างเหนือกับใต้ ตอนนี้ภาพมันชัดขึ้นมากว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นระบบเดียว ประเทศไทยในวันคริสต์มาสนี้กำลังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสองระบบอากาศหลักที่ปะทะกัน ส่งผลให้ทางเหนือเย็นและแห้งจนเสี่ยงไฟไหม้ ขณะที่ทางใต้เจอฝนหนักเสี่ยงน้ำท่วม และผลกระทบต่อเนื่องจากมวลอากาศเย็น ก็ยังสร้างปัญหาฝุ่นในเมืองหลวงอีกด้วย
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการมองข้อมูลแบบองค์รวมเลย ข้อมูลฉบับนี้แสดงให้เราเห็นว่าสภาพอากาศเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน ตั้งแต่มวลอากาศที่เดินทางข้ามพรมแดนมาจากจีน ซึ่งส่งผลต่ออุณหภูมิในภาคอีสาน ไปจนถึงการกำหนดทิศทางลมที่ทำให้เกิดเขตเงาฝน และคลื่นสูงในอ่าวไทย และในขณะเดียวกันก็สร้างภาวะฝาชีครอบ ที่ส่งผลต่อคุณภาพอากาศในกรุงเทพ ทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กันเป็นลูกโซ่ที่น่าอัศจรรย์ครับ
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมด มาจากแค่ส่วนเดียวของกรมอุตุค่ะ คือกองพยากรณ์อากาศ แต่ถ้าเราลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาจริง ๆ นะคะ จะพบว่ามีคลังข้อมูลอีกมหาศาลที่ลึกและเฉพาะทางกว่านี้มาก ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์เพื่อการเกษตรโดยเฉพาะ พยากรณ์เพื่อการบินที่ละเอียดถึงระดับความสูงต่างๆ พยากรณ์เพื่อการเดินเรือ มีข้อมูลจากดาวเทียมและเรดาร์ตรวจอากาศแบบเรียลไทม์ไปจนถึงการวิเคราะห์ปรากฏการณ์สภาพอากาศระยะยาวอย่างเอลนิโญและลานิญาด้วยซ้ำไปค่ะ
ที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อข้อมูลสภาพอากาศที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มันมีความละเอียดซับซ้อนและเชื่อมโยงกันเป็นระบบขนาดนี้ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเรานำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้อย่างเต็มศักยภาพ มันจะสามารถช่วยเราวางแผนในเรื่องที่ใหญ่กว่า แค่การเลือกว่าพรุ่งนี้จะใส่เสื้อผ้าแบบไหนได้มากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเพาะปลูกของเกษตรกรให้สอดคล้องกับปริมาณฝน และอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป การบริหารจัดการน้ำในเขื่อน เพื่อรับมือทั้งภัยแล้ง และน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งการวางแผนระดับประเทศ เพื่อปรับตัวและรับมือกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระยะยาว ข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ซ่อนอยู่ตรงหน้าเรานี้เองครับ